สวัสดีครับ ผมไม่ชินเลยอ่ะ <coughs> พี่ปอสวัสดีครับ <coughs> โอ้ โอ้ no น่ารักครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเดีย พี่มิกสวัสดีครับ อันยองฮาเซโย ผมก็จะมาอวดผม จริงมันน้ำตาลนะทุกคน พอหนุ่มผมดำนี่โดนไปตั้ง 2,000 บาทเลยทุกคน From Saudi Arabia hello ผมดำดีแล้วดีแล้วใช่ปะ <laughs> ตาอู2 ขวบสวัสดีน้องบอส เน็ตไม่ค่อยดีเลยวันนี้ ย้อมเมื่อไหร่ปีจะย้อมสีขนเย่ ว่าจะหาเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนปืนแล้วนะทุกคน รอเปิดตัวรอเกมเดบิวต์ เกมเดบิวต์เพื่อนในปืนชื่อไวโน่ ชื่อว่าโน่ไงเกมเดบิวต์ อู้นี่มันน้องดรีมนี่นะ คนที่ชื่อมิกซิมชอบบูลลี่ครับ MIXXIMS ชอบเลสิกนะครับชอบ body shaming มากๆเลย พี่ต้าอู่มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง <laughs> อะไรนะ มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อย่อว่านิ้งชอบด่าเราเราจะทำงี้เราต้องเฉยๆครับทุกคน ใครจะว่าเราเราไม่ต้องรู้สึกอะไรนะครับถึงแม้ว่ามันจะกระเทือนจิตใจของเรา เราก็แค่ ปล่อยไปนะครับใช้ชีวิตมีความสุข ใช่ไหม โน่เพื่อนในปื๊ดโน่เพื่อนปื๊ดปื๊ดเพื่อนโน่โน่เพื่อนปื๊ด อันยองฮะ น้องดรีมไข่ ไม่รู้หรอกไม่รู้จริงหรือเปล่า